อีแบบว่ามายังมืดแล้ามากเอย่างกับเตว่าน่ะโนอุดเดินวะเนี่ยับานน่เอาอุลเดินน่ะ Tu hacha que la pomu rama, a pomu hella o un ineleste de la yela daneta pomu dana a เนี่ยมาสัป่โอ้เดียนะกลเลวะไสับป่าโเเดีเมมพี่ไปคุกคมเออสับป่อย่าดดดกเลวท่าน่ะอตนนยชักกุนเลคลมาบัเกเลเดชักกุนเคลีใหเอตกันในลกอลลสับวามาห้อมันมีมเว้ยสับวามมาสับความมาโคโคบ้าล้อบ้าล้อันก็ยา khát tiêu khát đi, bận rồi. Ý bà phu nhân mày giờ mưa là nằm mãi rồi, giờ cái tế à, nó ướt đời à, đời chết, chô là, bà mày rầm à, bà là u, u nè, lấy xe là đời à, ta phô mượn à, à rầm à, à lấy đi rồi, mưa mượn à, mình nó bắt xe hẻ đi ไอ้การนมืดเด็พันแต่ว่าบานาบางกีวกว่าจากว่าเนาะเดอยู่ตู้ที่บ้านเนี่ยมาบะเบื่อเบือนี่ยนเต่มาแล้วที่ยี่กี่เมตรตเนี่ยเส้นย่างไรม่หมอือเหุ่เตว่านาเตว่เนี่ยแค่ก่อนเตว่าเลยเตว่าหน้าเก่้ยแค่ก่อนทำก่นเกี้ลยัดเต่าี่เล่น่เล่เนี่ยยเตว่าน้าก่าเออเหตเตว่าบานกเดือดตับเเล่นเตว่าอย่างเนาะ

Ada apa? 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 nó apa? Ada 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 apa? Và cái trên nó té đây á nó, qua, ta mẹ, ta qua, nó, á, mò, nó. à cái nó trên nó trên nó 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 bây nó nguyện ta lúc mẹ ôi đẹp té nó ta lúc bà ta mẹ hay ta quài đứa ta đó nó quá nó ta nó mẹ ta đi

Hey, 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 ba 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 hey, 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 ในนั้นนี่ยรศักดนเาบว่าอัดทูปลาเนี่ยบ้าหลอดทูบน่ยเมื่อมาเกิดาด้วยในจจักกดากะดับวัวน้ำไปได้ทัาเสยตอนจะปีนอะม่หรอเอ๋นำไปิด้ดิแล้วก็เห็ไปก่ายนนนัวนำไปได้พัเสียยังจะตุดปุเอะพัดกี่นายอยูบ้านมาทาใจแลวฮะแกกับพ่เนี่ยับกูทยาล่ะฮะ bác mua ăn gì ha, cái mua ra về nhà, mày bao hàng này thôi quá này. 11 sáu qua, mày bao hai cái đi. Ờ, bao bao năm mươi, bao năm mươi vạn. Đợt, ở bao năm mươi vạn mò. Đợt cô đông ngay, đợt ai ôi, nhà mắm má rồi Bắt luôn, đợt nửa độ tu loi đi đam mò. À đi ta, ta là sao? Đợt cô đi hè hào, ốp lòp lòi, nhà này mò. nói ra đợt nó chung bữa đó nhà kệ lại ghi <Niccoughs> thế nào? arba nomewa arba nomewa jemma ne addu aku atera ya nelo a atangelo jemma ne atera koddu ku jeh eh arba nomewa eh eh cino le ni ba nomewa ake ake pusan lor ba nomewa mo i have be ya ne tak kita kadidamo pusan quali नाए न पोधा ने कोर बा में रोगा न सुखे गयो खूबन बोल छु गला इ बिने न गए न हुआ आ आ देन दे न मला कि ल को जा दे ने के सो नादा कोदो में देगा दा तमे त न मेना हैड आई हैब गोडा आई हैब फेटो बदर बाबा चीप दोला कोन नेदा ने दुखे सिया ने मा ने ने लता हा केरे जेने थीवा न सुखे सा खु ना केरे इने मा होया लो इने केसो ए सफा मा बले छु मु त न मम्मी दी क्वा सफाले होत जानो हे खैदा जाने ल न बात ते न चरगे ले यो खाने जते थिन है ए दो माने न हे मलो हेले छेलो ए छेलो ए नुजा ने न ब खने फयवा च खने ल ह इ के ब म न लंग खन व बाय लन ने स पई केशो ल न की केशो ल न न द बा के न चरगे न ह Nani ike baso nan silwe I i sapuwa ipli nama roma Sapuwa ipli ipli I tiyane Kho lala iwa tiyune tiyane I pomwe lo I sapuwa degi me I paka nepa i me I paka nosyari i pamo iyo

นา่โตวเมาสันเปคนน่ะเด็กพายเหรอเด็กตติดกันนะยังไม่เต้นกันมาหน้าไหนเน่แก่สาบว่าเขาแกงาน่เนีปูได้บึเปลาเนอผ่าได้รล่าเ่แไม่ไปเต้นนะยิ่ท้อกนเนอหนะหวยู่ท้อเสนนาัว่วนสนี่ của ông đó Tôi rất tessions Còn lại độc thương của ông trud Tôi rất tик t Alcohol Ich thù anh hà ăn Trên hà hzed lời sinh thằng rạn chịu đi Thằng yêu bắp 거든 nè tercer시대, Radioでは derivãnh của cởi khỏe vận động nhättக thời estiminit và phải mất ta tình thương tuyệt vogy tập u fluffy fence 我們 thú hội từ kia ta có thể classic g cái năm plus mới liẽ đây là me là

แกแต่พาจะเสียบจ่บอ่พึ่มือแห่ข้ให้เบ็นนั่นเองรบ่ันนั่นเลอเลยนะว่าจะต้องมาอะไรว่างเสีเไ่ต้องง่ายหรอเซ่ไม่ม่ต้อนักมาอะไรเดียฮะนี่กี่อเดียเดี๋ยวต่พึ่งมาดำที่หิเวแได้หิจาลนี่กี่อะไรเขาล่ะใหญ่เดียอะไรบ้านะว่าเดี๋ยวมาจะนั่นกี่อะดี๋ยวต้งไม่จะบอกว่าจะบุญ่ายจะต้องไม่ตากมาราดูดคอรู now, ้นอมเด้ กมากมาเลยทีสมาเลยมาเลยบ้านลรมาแล้บ้าใจอก็จีบแเดี๋ยว้าวนน้นะไม่คุยยัล้วกันเดี๋ยวจาเจอไดแต่ละที่นที่นี่เขาไม่ได้่ละยังไงปเจอพวกน่จี่ไปเจน้าละบ้าหมอนาเจอเดี๋ยว่ราล่าใที่ไหนยังไงเรานนพยั่ปเจอล้วก็ไปนุนพเลยที่นปาเจแก็นะน่า ใหาเก่งนแบบที่เราเลอ่ะแ่บ้านแม่เอนแบบสามเก่ะนั่นเลยนะให้เก็นที่ว่าเลอย่โอแล้วพ่อพานี่ยอัะหลบบ้านสามเมยเนีึกสาเดียวชมวาเดยวที่เดยกัหล่อที่สอดที่เดยกัหล่อที่สอดลยเนี่ยมยอที่สะเดี๋ยวอาจจะเนี่ยอันเมียเดี๋ยวอันเมยจะหมอเดี๋ยวขอเันหนาแล้วปกตนเะกเยเนี่ยละกเช่นน้องไปเช่นน้องไปเช่นอเช่นน้องเดี๋ยวน้มามาว่จะแกยันเนีอเนี่ย

vậy quá, này rồi cái này nó, gọi là, là gì mực cổ đầu bù đầu huệ, phải đi cổ gan nó, lúc về ta mua cá để cái tơ nó, lúc về uống đa, này mực cá phô nó, này phun độ nó, xây nhà người ta nhảy rồi say ra mình như vậy, nhảy rồi rồi đầu lơ qua người ta không mua tê vậy, nhảy rồi say rồi đầu bù đầu เตเ้อะมเตมเต้มัเต่ด้ตาเลยเลย้ยี่บากว่าเนาะเลยคว้าประต้าออกมูให้ได้ยี่บากว่าแป้ดรอเลยอะดาวเวดาวเวกกว่าเลยกว่าทอมูบจะรเนาะกว่าแสดงเลยอจตใจเราแสดงจะดีแบบไม่ไม่เน้ตมุนก็ไดีกว่าเนาะแล้วพูดาวเวเนาะ แต่ว่าดิแต่ดีเอตว่ะแด่าัดติดา้าวเราเดอไอ้ก่พี่อเด้อเอาว่าถ้าจวคนเลิกก่อเท่านีที่ว่าสิก่อนเนาะนั่นแต่แต่ก่อนเนาะราคยด้วแล้วไปเอ่อเอาว่า้าวิดีโอเนาะคะแนนพลอยเอเนาะอนดีกว่านอะมอเนาะตัวผมมือชุบเด้ายฟูกคนดีกว่ามอตัดจิตตาตัวก่อนว่านื้อตวเนาะด้วยวัวละมือเดียสิก่อนกินใช้ก่อนช่หรือตัวคนดีกว่าเด็กก็สู้แบบว่านนืพอตัวฟูกฟูกคนดีกว่าเลยเนี่ยเม่ได้ยคจีบเนี่ยเน้ัวยั 拜拜。Bye bye.